การ์ตูนไทย คลาสสิก สุราพาซวย เขียนโดย สรเดช ชาตรี สุรานั้นหรือก็คือเหล้าอีกทั้งเครื่องดองของเมาทั้งหลายที่คนนิยมนำมาดื่มกินนั้นถ้าดื่มแต่น้อยก็เป็นยาพอได้ไล่เลือดไล่ลมแต่ถ้าดื่มเข้าไปมากๆก็ทำให้เมาไม้และขาดสติและถ้าดื่มมากๆนานๆวันเข้าก็บั่นทอนสุขภาพจนถึงขั้นเป็นโรคร้ายทำลายชีวิต เหล้ามีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลไม่มีหลักฐานระบุว่าผู้ใดหัวใสคิดสูตรหมักบ่มมันขึ้นมารู้แต่ว่าถ้าได้ดื่มเข้าไปมากๆเมาทุกคน
<laughs> กูเมา เพื่อนกูกลายเป็นหมาเฉยเลยเว้ย
อาการคนเมาที่เห็นชัดก็คือคอตกพูดจาเสียงอ้อแอ ก็ยังไง มา เดินตุปัดตุเป๋ไม่ตรงทางทำตัวน่ารังเกียจ
เฮียแล้วยังเกียงเนี่ย เฮ้ย ใครทำถนนโค้งไปโค้งมาว่ะ
ในบรรดาคอทองแดงลูกทุ่งจ่อยร้อยจอกก็นับว่าเป็นหนึ่งจ่อย ผู้นิยมบริโภคเหล้ามากกว่าข้าว ลูกเมียจะอิ่มหรืออดไม่สนใจเต็มที่ว่าเพื่อน
ลูกเมียกินข้าวเปล่า
หากวันไหนไม่มีวงเหล้า จ่อยก็ต้องวิ่งโร่ไปพึ่งร้านค้าสองเป๊กด่วนด่วนที่สุดอาสาด ถึงจะถูกเมียดุด่าว่ากล่าวจ่อยก็เอาหูทวนลมแต่ถ้าวันไหนเมามาและอารมณ์เสียจ่อยก็มาระบายที่เมียอย่าเสือกพูดมากนี่นะ
โอ๊ย
พ่อใจร้ายไอ้พ่อใจร้าย
เฮ้ยรำคาญ
วันๆไม่รู้จะทำมาหากินไอ้จ่อยมึงนะมึงกูคิดผิดจริงๆเลยที่กูแต่งงานกับมึงเนี่ย กูละกุ้มใจจริงๆเลยมีผัวอย่างมึงเนี่ย
วันเวลาผ่านไปสุขภาพของจ่อยก็แย่ลง นั่นเป็นเพราะฤทธิ์สุรา ปวดเมื่อย จ่อยกำลังวังชาเริ่มถดถอยและระบบประสาทกำลังมีปัญหานั่นคืออาการหลงหลงลืมลืม เอ๊ยยังไงวะเหมือนกูจะทำอะไรอ่ะ แม่ เอ๊ะ จ่อยเว้ยไปไกลยัง ไอ้เถิกอะไรไปไหนอ้าว ก็ไปงานแต่งไงงานแต่งใครอ่ะอ๋อรู้ รอเดี๋ยว จากนั้น ท่าทางมึงแปลกๆนะจ่อย แปลกอะไรอ่ะก็เหมือนมึงลืมๆชอบกลน่ะก็ กูลืมจริงๆอะนะนั่นเห็นไหมพูดติดๆขัดๆด้วย กูยอมรับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยยังไม่แก่เลยนะมึงอะ ไปงานแต่งเพื่อนต่างบ้านก็ระวังคำพูดหน่อยนะจอย แถวนั้นมีแต่คนดุๆทั้งนั้นมันไม่ใช่ถิ่นเรานะเออนะรู้เวลาต่อมา ทั้งสองก็มาถึงดงเสือชุมบ้านงานแต่ง
โอ้จอยเถิกเชิญเชิญเชิญ ดีใจจริงๆเลยว่าที่พวกเองมา วันนี้เต็มที่เลยนะเว้ยขาดเหลืออะไรบอกข้าได้เลย
ขอให้มีความสุขนะเพื่อนดีใจด้วยจริงๆว่ะ แล้วสุราอาหารหวานคาวก็ถูกนำมาต้อนรับอย่างเต็มที่ จอยถึงกับตาลุกวาวโอ้โห เหล้าสี นี่เป็นโอกาสดีๆของจอยเฮ้ยศาสตร์ เฮ้ยเบายิ่งเจ้าบ่าวขนเหล้ามาสมทบอีก จอยก็ลืมตัวสนุกสนานกับการดื่มกินเอาชนแก้ว
เอาข้าวมาทางนี้ด้วยนะแกงด้วยแกงด้วยทางนี้ทางนี้
เอาช
หมดแก้ว
น
เวลาผ่านไปจอยก็เมา และดูเหมือนจะเมากว่าเพื่อน เอ้ยไปไหน เยี่ยวเวอ
ไอ้เหล้ามึงหมดแล้วมันก็เติมสิวะไอ้รออยู่นะเว้ยเติมมาเติมมาเร็วเติมมาหน่อยดิ
เหล้า ยังไม่มาว่ายังเติมมาอีกเติมอีก เถิกไปเยี่ยวปล่อยให้จอยนั่งคอตกอยู่กับเจ้าบ่าว
ไอ้เป็นอะไรวะ <laughs> เมาแล้วละวะจ่อย
มึงสิ มึงใหญ่มาจากไหน
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันกินสัก 500 ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เมากันใหญ่แล้วน่ะก็เมาอยู่เนี่ย
มึงมาแย่งเหล้ากูแดกนานแล้วนะ
อ้าวอ้าวอะไรของมึง
อะไรเหรอนี่แน่โอ้ยไอ้นั่นมันต่อยเจ้าบ่าวเฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรกันวะ
โอ้ยรู้เรื่องแล้ว
ว้า วพี่จ๋าตีกัน
แล้ว
เฮ้ยคนบ้านไหนวะเสือกต่อยเจ้าบ่าวกระทืบแม่งนี่แน่มึงเฮ้ยต่อยกันแล้วไอ้เลวเล่นเจ้าบ่าวสลบไปเลยนี่แน่
จ๋าหัวใหญ่แล้ว
เอามันให้ตาย
ไอ้จอยมึงเองเหรอ มันยังไงกันวะ มึงตาย
ไอ้ฆ่าแม่งเลย
ฆ่ามัน
เยอะตายกูตาย ดินทราย
เฮ้ยว่ามันมา
เฮ้ย
ทรายเข้าตา
ด้วยกันว่ะ
จ่อยมึงนะมึง เฮ้ย เฮ้ย
มันหนีเฮ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นว่าทรายเข้าตา
มันไปทางไหนวะ
เข้าป่าไปโน่นแล้วเร็ว
ไปตามไปตามไป
กูจะรอดไปเนี่ย แยกย้ายกันหา
ฆ่าแม่งให้ได้
กูตายแน่โอ้ เวรกรรมเอ้ยจ่อย มึง ไม่มีใครตามแล้วโอ้ รอดแล้วรอดแล้วเถิกแบกจอยอย่างทุลักทุเลมาจนถึงบ้าน หัวแตก3ที่ฟันหัก2ซี่ต้องเย็บหลายเข็มนี่มันตี 2แล้วพี่เหนื่อยเช้าๆค่อยพามันไปหาหมอ
แล้วแต่พี่เถิกเถอะก็ดีจะได้หลาบจำซะบ้าง ว่าแต่มีเรื่องอะไรกันมาล่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้พี่ลุกไปเยี่ยวแป๊บเดียวอ่ะได้ยินแต่ว่ามันต่อยเจ้าบ่าว
ฮะ ต่อยเจ้าบ่าว
ก็มันตะกะกินน่ะเลยเมาไม่รู้เรื่อง นั่น คืนชีพแล้ว นี่มึงมาหยามกู ถึงบ้านเลยนะ ไอ้ชูนรกเฮ้ย
ตายซะ ตายซะ
อะไรนะ หยุดนะพี่จอยหยุด
ไอ้บ้าปล่อยกู
พี่จอยบอกให้หยุดยังไงล่ะหยุดสิพี่จอยหยุด
ตาย
พี่จอยหยุด
มึงตายกันต่อไปอีกากี ส่วนมึง ตายเอ้ย ไอ้จิบเฮ้ย เอ๊ะ มันบ้า
ปล่อยให้นอนตายอยู่อย่างนั้นแหละพี่ทอก
จ่อยร้อยจอกไม่ตายแต่คงเข็ดไปอีกนาน และเมื่อเมาแล้วไม่รู้เรื่องแบบนี้วันหนึ่งอาจได้ตายจริงๆแน่ถ้ายังไม่เลิกดื่มเหล้า ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังช่องการ์ตูนไทยคลาสสิกฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆขอบคุณครับ